สบายดีพี่น้อง พี่น้อง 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 <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับหมอลำฮุนฮุนสยองศิลป์ หรือว่าฟอร่ารักกินีกระสับกระสวยกันอย่างคนสังกะหลายนี่ คณะหมอลำฮุนฮุนสยองศิลป์เนี่ยกำลังซ้อมหมอลำอยู่เนาะ อันนี้ก็คือพระเอกหมอลำบ่าวเจ
โดย
แม่นบ่
แม่นแล้ว
อันนี้ก็คือนางเอกหมอลำฟอร่ารักนี้ แต่บ่เป็นนางเอกได้หรือบ่ฮู้ หัวหน้าวงก็จักไปไสพี่น้องเอ้ย หัวหน้าวงก็ไปหากวดแมงเม่าให้บริวารเพิ่นอยู่ บริวารเพิ่นก็คือพวกเป็ดๆ นั่นเองพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮากำลังซ้อมหมอลำกันอยู่จ้ะพี่น้อง
มาทงมาดู
ขอบคุณที่เข้ามาดู ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็เป็นคลิปสนุกสนานเนี่ยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เฮากำลังซ้อมหมอลำกันอยู่ เฮ้ย เอาสิลำก่อน
สาวจันทร์ศรีอมยิ้ม หัวในใจหากซอยเส้น บอกไปฮักผู้อื่น อ้ายบุญสู้ผู้นี้ อย่าฝันพ้อสิแต่งงาน มึงสั่งมาหน้าด้าน มาสร้างก่อเรื่องอัปปี จันทร์ศรีอ้ายเต็มที่ พ่อแม่มีตระกูลซ้ำ
สรุปเป็นจันทร์ศรีหรือเป็นบุญสู้
เป็นบุญสู้
เอาบุญสู้เห็นบ่ เอามึงลำต่อเป็นบุญสู้
อีหยังเนื้อมันวะ
จักแล้ว กูสิฮู้นำมึงติ
เนื้อปลอมพี่น้องสิกองให้
ไปต่อจ้ะพี่น้อง เอา มึงเริ่มก่อน กูสิฮู้นำมึงติ กูบ่ได้ฮู้เลยเรื่องไง ศรีจันทร์บุญสู้ เอาเรื่องใหม่
เอาเรื่องใหม่
เอาเรื่องใหม่พี่น้อง กำลังซ้อมหมอลำกันอยู่ เฮาสิไปแสดงสดอยู่ไสบัดนี้ หมอลำฮุนสยองศิลป์พี่น้อง ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์กับเพจหมอลำฮุนสยองศิลป์ เพจเฮาชื่ออมรากากี แล้วก็ฟอร่ารากินีศรีสมัยไรดีกีจ้า จากเพจของเราชื่อกะสิยาวแหน่จักหน่อยแล้วพี่น้องเด้อ ฝากติดตามให้ด้วยจ้า มื้อนี้เฮาก็ซ้อมหมอลำก่อนกับบ่าวเจ พระเอกหมอลำพี่น้อง พระเอกหมอลำวงฮุนสยองศิลป์พี่น้อง เอาเฮ้ย
หาเนื้อก่อน
อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย มื้อนี้เดิกเดิกคอนพงคนนอน เงียบจีหลี เข้าสู่พิธีหมอลำดังดอกเอิ้นเก่า สิลำยาวให้ผู้ฟัง โอ้ย กูก็ผิดคีย์ พี่น้องเอ๋ย มื้อนี้
เข้ามาในเถอะ
เก้าเก้าคอน
มื้อนี้ราตรีคอน ราตรีคอน เก้าเก้าคอน เก้าเก้าคอน
ราตรีคอน ผู้คนนอนดอกเบิด
ผู้คนนอนเงียบจีหลี ผู้แมง ปิ่นต้มเต้า กะเทยเฒ่ากะสีเนาะ
กะเทยเฒ่ากะสีลำตัวหมอลำเฮ้ย
เออ
ลำต่อ ลำต่อ
อ้าว
ลำลำมากินน้ำในก้นกะตา แม่เหียไปบอกให้ลำ
หมอลำรุ่นนี้ยังมีอยู่พี่น้อง ลำ <laughs> พี่น้องเอ๋ย มาฟังลำนำกันเด้อจ้า เฮาสิลำเรื่องหยัง
เรื่อง
มันก็พากูซอกบ่ฮู้เรื่องจักเทื่อ
อย่าเพิ่มหาเรื่องให้อยู่นี่
อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย ยาม
เบิ่ง เบิ่ง เอาแบบห้าวๆ พี่น้อง ได้เดือนแล้ว
โอ้ย จังว่าจันเอ้ยจัน จันบนฟ้า บนฟ้าบ่ลง ลงมา ลงมาข้าข้าจักหน่อย จักหน่อย จักหน่อย เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ
เด้อ เด้อ อ้าว มันบ่แม่น มันบ่แม่นหมอลำแล้ว กูนึกว่าแต่มึงหาก่อนหาเด็กดัก
คือมึงเอาแนวกินมา กูหิวข้าวเลย
เอาอยู่ไหนเดี๋ยว
ไง แมงเม่าตอม
โอ้ละนอ นวลนวลเอ๋
ลำลองกลับมาบัดนี้สิ
ย ละแก้มเอ้ยแก้ม แก้มน้องเป็นแว่น ละคันแนมก็แม่นแม่นได้อ้ายเป็นแฟน เป็นแฟนอาจสิขอหมอแคน หมอแคน โอ้ย มันไปอีกแล้ว มันแล่น
มึงเอาลำลองมาลำหามึง บ่ให้เอาหมอลำ
ลำลองกับหมอลำมันอันเดียวกันละเจ๊
อยู่สิลำก่อนตอบกันสกลายเป็นลำลองได้จังไดบัดนี้
โอ้ย ฟ้า ฟ้าฮ้องส่งจิตตพงษ์แต่เนาะ เหนียวจิตตพงษ์คืออะไรวะ
พี่น้องเอ้ย หมอลำกับหมอลำผีบ้า หุ่นหุ่นสยองสี ไหลมาจากปราสาทพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แมงเม่าก็เต็มกะละมังแล้วล่ะพี่น้อง ซอยๆ แล้วพี่น้องฟังซอย ซอยๆ แล้วพี่น้องฟังซอย ลูกแต่แต่บินความไปเตยกระเทยลงพุงว่าเจ้าของมีลูก อันนี้ก็ว่าซอย กระเทยเฒ่า รุ่นอำมาลานี่บ่ได้ลงพุงนะจ้า ลงหำอย่างเดียว บักใหญ่ว่าซั่น You have big cock.
You have big cock.
Ladies and gentlemen, please welcome to Enjoy Power Show.
หมอลำอินเตอร์พี่น้อง
<laughs> อ่ะสิ หมอลำอินเตอร์ หมอลำตายจักเทื่อพี่น้อง จะได้กา ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ครับกะม่วนๆ นัวๆ กันเนาะจ้า กับฟอร่า แล้วก็บ่าวเจ
ครับ
แล้วก็อำมาลากากีจ้า สามคนว่าสิไลฟ์สดอยู่พี่น้อง แต่ว่ารอให้แมงเม่ามันเบิดก่อน อำมาลากะเอิ้น อันนี้มาหลายโพดเนาะ
หลายโพด หลายโพด
นางสิร้องเพลงให้ฟังนะพี่น้อง ร้องสด เอาเพลงไอ้ดาวเรืองดาวโรยดีกว่า เพราะนางเคยอยู่ในสังคมนั้นมาก่อน นางยอมเปิดเผย
มีก่อนโศกแล้วก่อนโศก จักจั่นดาว
สิร้องดาวเรืองดาวโรยให้ฟังก่อน ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง เชื่อเขาเฟื่องเรืองลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เอย ข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว
ดวงจันทร์เหลียวนำ
แววดาวเรือง สักเรื่องเรืองรอง แมวจ้องแมวมอง ความผุดผ่องแผ้วพราว ขับเยือนยอกันเกลียวกราว เอย ด้วยข้าสาววิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ข้าเขินจัง แต่ข้านั่งภูมิใจ นี่จ้าข้าไม่ทันดังได้ หายมาหายไป ท้องขยายขึ้นมา
เกี่ยวกัน
นางดาวเรืองและนางแววดาว สิ้นสดหมดสาว กลายเป็นข่าวกลับนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา เอย เรียกอีมาดาวโรย พี่น้องเอ้ย อ่ะ บ่าวเจลองรำให้ฟังจักก่อนดู
อันไหนก่อนเนี่ย
ละพอได้มาตีก่อน
อ๋อ มีบัดนี้แหละเพิ่นว่าบทใบครู
อ้าว
บัดนี้ข้าขอยกนอบน้อม ขอก้มกราบสู่กัน อิหยังวะ
โอ้ย หามึง
พระคุณ คุณพระยกใส่เก้าสุนีลำยอดน้ำ กราบทั้งทุน กราบทั้งคุณเทพไทยผู้เป็นใหญ่นอกควร กับทั้งคุณอินทร์พรหมเทพธิดาองค์ล้ำ ผู้ข้าขอนำเอาเรื่องนิทานธรรมมากล่าว คันว่าผิดพลาดพลั้งอภัยข้า ผู้ลำดอกแน่นอน เด้อนายเด้อ พญาเมืองบอกลูกพี่น้อง มาจากเก่าเรื่องเมืองใหญ่ปัญญาปัญจายา
เออ
มีพญาของเมืองนั่งป้อมเป็นเจ้า มีมเหสีจันทาแถมพวง
มีบ่
นางมีงามเยืองยิ่งย่อย ในเพียงไผเพียงแพ้กะบ่มี คนในทิพย์พเวณีบ่มี เปียงพอเม็ด เปียกหรือเปียงวะ
เปียก
<laughs> ฝูงชาวเมืองชมซื่นดอกเจ้า แต่บ่มีสมเสือบุตตาดอกสืบต่อองค์พญาท่านเฒ่า ทั้งแก้วแม่เมือง จังได้ตกแต่งตั้งสลาหมากภูผัน ทั้งเทียนทองธูปจันทน์เนียมอ้างเนียนน้อม ถนอมมือน้อมองค์อินทิราชใหญ่ ปราศจากหน้าใดผู้บุญกว้างเกิดมา แต่ขอเทพเจ้าอินทร์พรหมพายโผดแด่ถอน ขอลูกแก้วบุญกว้างลงมาเกิดแด่ถอนล่วงเลย บาดนี้เพิ่นบอกว่า
ฮอดกลอนลำอยู่นี่
ลำแล้ว
กลอนเว้า
กลอนเว้าพี่น้อง กลอนพากย์เนาะ
อันนี้กลอนลำอันนี้
Yes บัดนี้กะจึงฮอน ไทเทวดาอินตา หินศิลาแท่นทองกะเลยดององค์ดาว องค์อินทร์มองลงโลกลุ่มบ้าเบยอิหยังนะ
โอ้ย อันนี้กลอนผู้ชายกลอนผู้หญิง
กลอนพระอินทร์
ให้กูลำเนี่ย
บ่าวเอ้ย แม่นว่ามีเหตุฮ้อน ประกายแท้ดอกสิ่งใด อินทิราชไทยผู้ฮู้เหตุความหมาย ว่าพญาเมืองปัญจาเหนียววอนขอน้อม ขอจอมเจ้าผู้มีบุญมาเกิด ผู้ประเสริฐมากดกวง เมืองฟ้าดอกแผ่นไพร องค์อินชัยวิสุธรรม วิสุกรรม อ่านภาษาไทยบ่เป็น องค์อินใส่วิสุกรรมลงด่วน ลงสู่ห้องหอแก้ว บ่นานน้อย เทวดาน้อยจึงเลี้ยวมา เข้าสู่ห้องนางแก้ว เล่าฝันว่ามณีโสแสงใส กินกองลงเตย
ก่อนไปได้เลย
หลังจากนั้นเอาพี่น้องเพิ่นก็เซิร์ชอันมาโหมาทำนาย เพิ่นก็เลยบอกว่า
ก็ยังเล่าต่อ
อันนี้มันเป็นแบบคำเว้าตัวนี้ พังๆ แต่นั้นพญาก็ฮ้องเหย ฮ้องอีหยังวะ พญาก็ฮ้อง
มาให้กูรับซะ
อันนี้ เอานี่ นี่ นางกูมา เอา
เอาบัตรเข้ามา
พี่น้องเอ๋ย ถึงกาวนาง
เอาคืนเนี่ย คืน
พี่น้อง
ต้องเอาดอกเขาปล่อย
เอาคืน เอามาคืนมา
บ้าเขาปล่อย เขาสปล่อยให้ละบอก พอนะ
เอาพี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเอ๋ย ถึงว่ามาฮอดนี่ก็สิได้กล่าวลาลง จุดประสงค์ปงใดให้กล่าวมาตอนนี้ แม่น บุญบ่มีแนวค้ำ นำประสงค์ดอกทุกอย่าง พี่น้องมาฮอดนี่ สิลาเจ้าดอกไก่ห่างพี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเอ๋ย จะได้ก็ขอกล่าวลาลงกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิได้ไปไลฟ์สดจากหมอลำออนไลน์ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากติดตามเพจของอมรากากี แล้วก็
อย่าลืมติดตาม
ฟอรารากินี แล้วก็ศรีสมัย อย่าลืมฝากติดตามช่องบ่าวเจ ช่องฟอสล่า แล้วก็ช่องบ่าวหมี แล้วก็ช่องเจสีเด้อพี่น้องเด้อ จะได้ก็ฝากติดตามกันไว้ในทีมงานของเฮาพี่น้อง หมอลำออนไลน์กับสัญญาสิไลฟ์สดใน
หมอลำออนไลน์ ไลน์ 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 ไลน์
เฮาสิลำ เฮาสิร้อง สิลำ สิทำม่วนอยู่ในเพจ แต่บางคนก็สิทักมาในเพจ เพจนั่นน่ะเป็นเพจรวมนะพี่น้องเด้อ สิมีคนเบิ่งก็สิมีคนเทค สิมีคนดูแลก็สิมีฟอสล่า มีเจสี มีบ่าวเจ แล้วก็มีอำมาลา แต่ว่าทุกคนก็เห็นหน้าปกเป็นรูปอำมาลาก็ทักมาคุยอำมาลา บางทีอำมาลาน่ะบ่แม่นเพจส่วนตัวเพิ่น คนเบิ่งหลายคน แต่ก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ถ้าอยากคุยอำมาลาโดยตรงต้องไปเฟซบุ๊กส่วนตัวเพิ่น อำมาลาปาลี อำมาลาปาลีนะพี่น้อง แต่ถ้าเป็นเพจนะ เป็นเพจรวมนะพี่น้องเด้อ เฮาสิไว้สำหรับการไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง จังใดคันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อ จังใดก็ฝากติดตามช่องบ่าวเจ ช่องพอลล่า แล้วก็ช่องเจสี แล้วก็ช่องบ่าวหมี ทีมงานของเฮาพี่น้อง ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า สำบายดีพี่น้อง สำบายดี สำบายดี